กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางในการเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับ มาพบเพาะเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพแอดมินได้เลขไหน ได้อาจารย์ไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ผิดถูกขออภัยนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกเจ็ดนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ กุยเซาะกราว กุยเซาะกราวนะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชมสามตัวนะครับสามตัวสองตัวนะครับไปกันยาวๆเลยนะครับท่านผู้ชม เก้าเจ็ดหนึ่ง เก้าเจ็ดสอง เก้าเจ็ดสี่ เก้าหกสอง เก้าห้าสี่ เก้าหกสี่ สองหกหนึ่ง สามเจ็ดหนึ่ง สี่เจ็ดสอง ห้าสองเก้านะครับ สองตัวนะครับบนล่างเลยนะครับท่านผู้ชมเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ หกสอง ห้าสี่ หกสี่ หกหนึ่ง สอง เก้านะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับกุยเซาะกราวนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับหลายสำนักหลายอาจารย์นะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับขอบคุณครับขอบคุณ ตามต่อนะครับ งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกเจ็ดนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับน้าอ้วนน้าอ้วนนะครับงวดนี้ให้มานะครับให้หลักสองหลักสามนะครับสองแปด สองเจ็ด สองหก สองห้า สามเก้า สามแปด สามเจ็ด สามหก สองตัวเน้นนะครับสองแปด สองเจ็ด สามเก้า สามแปด สามตัวนะครับท่านผู้ชม เก้าสองแปด เก้าสองเจ็ด เก้าสามแปดนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับน้าอ้วนนะครับ งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกเจ็ดนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับแอดใต้ฟ้าแอดใต้ฟ้านะครับให้มานะครับท่านผู้ชมแนวทางรัฐบาลไทยนะครับสามศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ สามศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ ให้หลักศูนย์นะครับเด่นศูนย์วิ่งศูนย์ชอบศูนย์วันนี้จัดเลยนะครับแอดใต้ฟ้านำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับผิดถูกขออภัยนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับตามต่อนะครับงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกเจ็ดนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับมังกรเมลัยนะครับมังกรเมลัยนะครับบนล่างนะครับให้มานะครับท่านผู้ชมสามหก สามเก้า สามสอง สี่หก สี่เก้า สี่สอง ห้าหก ห้าเก้า ห้าสอง หกหก หกเก้า หกสองนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับมังกรเมลัยนะครับ งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกเจ็ดนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับแอดเศรษฐา แอดเศรษฐานะครับให้มานะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับออมสินนะครับ วิ่งลูดให้หลักหกหลักสองนะครับให้มานะครับผิดถูกขออภัยด้วยนะครับให้หลักหกหลักสองนะครับหกสอง หกห้า หกหนึ่ง หกสี่ สองห้า สองหนึ่ง สองสี่ ห้าหนึ่ง ห้าสี่ หนึ่งสี่ วินนะครับให้หลักหกหลักสองหลักห้าหลักหนึ่งหลักสี่นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ตามต่อนะครับงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกเจ็ดนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ อาจารย์สามรัฐนะครับ อาจารย์สามรัฐนะครับให้มานะครับท่านผู้ชม บนนะครับไปกลับนะครับ ห้าศูนย์สี่ สี่หกแปด หกห้าสี่ สามสามห้า เจ็ดหนึ่งเก้า สองหนึ่งสี่ แปดแปดศูนย์ หนึ่งศูนย์สี่ เก้าหกแปด ศูนย์ศูนย์สี่ ศูนย์ห้าสี่ เก้าหนึ่งสาม หนึ่งห้าเก้า แปดสามศูนย์ สองหกสี่ เจ็ดหกสี่ สามแปดศูนย์ หกศูนย์สี่ ห้าห้าเก้า สี่หนึ่งแปด นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ อาจารย์สามรัฐนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคนะครับชอบตัวไหนจัดเลยนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับโชคดีมีโชคนะครับหมันหมันเฮงๆทุกทุกท่านทุกทุกคนงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกเจ็ดนะครับรวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงกราบสวัสดีครับ